โอ๊ย ทำไมมันคันขนาดนี้ นี่โรงแรมหลายดาวที่ตามรีวิวมานะเนี่ย ก่อนนอนก็ดูดีว่าเตียงสะอาด ทำไมตื่นมาตุ่มแดงๆบวมเป่ง แถมบางตุ่มยังเรียงเป็นแนวเหมือนโดนกัดซ้ำๆขึ้นไปทั้งตัวเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันรีบโทรแจ้งพนักงานโรงแรมให้มาตรวจสอบ แล้วก็พบว่าฉันคือผู้โชคดี โดนตัวเรือดที่กำลังระบาดตอนนี้กัดเข้าให้แล้ว เบดบัก หรือตัวเรือด เป็นแมลงขนาดเล็ก ลำตัวแบนเป็นรูปไข่ มีสีน้ำตาลแดง ไม่มีปีก และดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการดูดเลือดของคนหรือสัตว์เป็นอาหาร โดยมักจะหลบซ่อนอยู่ตามที่นอน หรือเครื่องนอนต่างๆ และออกหากินในเวลากลางคืนขณะที่เรานอนหลับ แล้วถ้าโดนตัวเรือดกัดแล้วต้องทำอย่างไรดี โดยทั่วไปแล้ว รอยกัดของตัวเรือดมักจะหายไปเองภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แต่ถ้ามีอาการคันมาก สามารถดูแลเบื้องต้นได้ ดังนี้ ข้อ หนึ่ง ห้ามเกาโดยเด็ดขาด แม้จะคันมาก แต่การเกาอาจทำให้ผิวถลอก เกิดแผล และเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนได้ ข้อ สอง ล้างทำความสะอาด ล้างบริเวณที่ถูกกัดด้วยสบู่อ่อนๆ และน้ำสะอาด เพื่อลดโอกาสของการอักเสบ และช่วยให้แผลแห้งเร็วขึ้น สาม ประคบเย็น ใช้ผ้าเย็นประคบบริเวณที่ถูกกัด เพื่อช่วยลดอาการบวมและคัน สี่ ทายาแก้คัน เช่น คาลาไมน์ หรือครีมที่มีส่วนผสมของไฮโดรคอร์ติโซน ห้า ทานยาแก้แพ้ถ้าจำเป็น หากมีอาการคันมากจนรบกวนการนอนหลับก็สามารถใช้ยาแก้แพ้ได้ค่ะ หากอาการคันและตุ่มแดงไม่ดีขึ้นภายใน สองถึงสาม วัน หรือมีอาการแย่ลงและมีอาการแพ้รุนแรง คือมีผื่นแดงขนาดใหญ่ บวม หายใจลำบาก หรือมีอาการของการติดเชื้อ เช่น มีหนอง หรือปวดมากบริเวณที่ถูกกัด ควรไปพบแพทย์ทันทีค่ะ ดังนั้นเพื่อให้ทริปของเราราบรื่น และไม่ต้องเผชิญหน้ากับแขกไม่ได้รับเชิญอย่างตัวเรือด แอดมีข้อแนะนำดีๆมาฝากกันค่ะ ข้อ หนึ่ง สำรวจห้องพักก่อนเข้าพัก ก่อนที่จะวางสัมภาระ หรือทิ้งตัวลงบนเตียง ลองสำรวจเตียงนอน ยกฟูกขึ้นดูตามขอบรอยตะเข็บ ผนังหัวเตียง รวมถึงตามซอกหลืบต่างๆ หากพบจุดดำๆเล็กๆ คล้ายมูลแมลง คราบเลือดจางๆ หรือตัวแมลงที่ลักษณะแบนราบสีน้ำตาลแดง ก็ให้รีบแจ้งพนักงานของโรงแรม และขอเปลี่ยนห้องทันทีเลยค่ะ ถ้าย้ายห้องไม่ได้ ให้ทายากันยุงให้ทั่ว ซึ่งจะช่วยป้องกันได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง สอง เก็บกระเป๋าให้มิดชิด ควรเก็บกระเป๋าเดินทางไว้บนแท่นวางกระเป๋า หรือบนโต๊ะ แทนที่จะวางไว้บนพื้น หรือบนเตียง เพื่อลดโอกาสที่ตัวเรือดจะคลานเข้าไปในกระเป๋าเราได้นั่นเอง จำไว้นะคะว่าการป้องกันดีกว่าการแก้ไขเสมอค่ะ แค่เราใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ทริปของคุณก็จะเต็มไปด้วยความสุขและปราศจากเรื่องวุ่นวายจากเจ้าตัวเรือดตัวจิ๋วแล้วล่ะค่ะ